คำถามที่หนึ่ง เปชอบให้เปิดแอร์ที่อุณหภูมิกี่องศา
24 องศา
ถูกค่ะถูกค่ะถูกค่ะ
แล้วมาจิ้มหน้าผมทำไมคะ
คำถามที่สอง เล่าถึงเหตุการณ์ขาดทุนครั้งล่าสุด
<laughs> มันไม่เรียกว่าขาดทุน ปอนได้ AirDrop มา 10 เหรียญแค่ 300 บาทนะคะ หมุนหมุนหมุนของปอนเนี่ย 440 เหรียญ มูลค่าตอนนั้นอยู่ที่ 17,000
แล้วตอนนี้อ่ะ
มันก็เหลือ 10 เหรียญไง
ก็คือขาดทุนไง
มันก็ไม่ได้ขาดทุนไง
ก็คือขาดทุนไง
ก็คือมันได้เหรียญฟรีมา10 เหรียญน่ะ มันจะขาดทุนไม่ได้เพราะเราได้มาฟรีเข้าใจเปล่า มันเหลือ10 เหรียญมันก็โอเค
คิดยังไงกับสมรสเท่าเทียม
คิดว่าตรงนี้มันดีมากค่ะ เพราะว่าคู่รักแบบชายชายหญิงหญิงแบบเนี้ยเขาควรจะมีสิทธิเท่าเทียมกับชายหญิง เพราะเวลาเราเจ็บป่วยเนี่ยเราจะต้องให้คู่สมรสเราเซ็นยินยอม อันเนี้ยมันดีมากปอคิดว่ามันดี
ถ้าแต่งงานได้จะแต่งไหมแล้วใครขอ
<laughs> ใครขออ่ะ
เอาจะแต่งไหมก่อนจะแต่งไหมก่อน
ทำไมคิดนานวะ
จะแต่งไหม จะแต่งไม่แต่ง
ก็ถามตัวเองอ่ะ
พูดมา <laughs> แต่งไหม
ก็ถามตัวเองอ่ะ
ที่รักแต่งไหมอะ ที่รักแต่งไม่แต่งแต่งไหมแต่งไหม
แต่งไหม
แต่งไหม
โอ้ย แล้วใครขอใครขอ
ใครขอ
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้
แต่งไหมล่ะแต่งไหม
ดึงเปเข้ากล้องเลยหมั่นไส้
แต่งไม่แต่ง
ตอบมาก่อนดี
เอาเปไม่ตอบเหรอ
เอาไปเลยไม่ตอบไงจะแต่งไม่แต่ง
ก็ถามตัวเองอ่ะ
เอาเขาก็ถามที่รักว่าแต่งไม่แต่ง
โอ้กูเหนื่อย
แต่งไหมแต่งไหม
10 ล้าน คิดว่าคู่รักหญิงๆในสังคมเยอะขึ้นไหม
ปอนก็คิดว่ามันมีการเปิดตัวของคู่รักหญิงหญิงมากขึ้นจากเมื่อก่อนที่แบบว่าปอนไม่ค่อยเคยเห็นเลยที่เป็นหญิงหญิงแบบผู้หญิงผู้หญิงอะค่ะ ปอนรู้สึกว่ามันโอเคมันมีมากขึ้น
ฉีดวัคซีนหรือยัง
ยังค่ะ
อาหารมื้อล่าสุดที่กินคืออะไรอร่อยไหม
ที่สุดเลยพี่แอมที่สุดเลยค่ะทุกคนก็เลยบอกเลยนะคะว่าอาหารปอนเนี่ยหรูหรามากเลยค่ะ มาม่าหนึ่งซอง
อร่อยไหม
อร่อยเพราะว่าปอนทำเองรสต้มยำกุ้งแบบแห้งใส่ไข่หนึ่งฟองกำลังดี ปอนทำให้เปด้วยต้มยำกุ้งน้ำข้นหนึ่งถ้วย
เพราะว่าตอนเย็นไม่ได้สั่งอะไรกิน
เพราะตอนยังไม่ได้สั่งจริงๆไม่ได้สั่งอะไรกินลืม
คำถามต่อไปอยากบอกอะไรคนดูในเดือน Pride Month
บอกอะไรดีอะบอกอะไรดีอะคิดหนักเลยเนี่ย Happy Pride นะคะ
ชอบ work from home หรือเปล่า
ชอบมากเลยอ่ะปอนชอบมากชอบ work from home มากปอน work from home มา3 เดือนแล้วปอนแบบว่า happy กับแมวมากๆเลย
พี่ปอนแทบจะไม่ได้เจอแดดเลย
ปอนไม่เจอใครเลย ปอนเจอแต่คอมแล้วปอนก็ลืมไปเลยว่าเอ๊ะวันนี้วันอะไรวะเอ๊ะตอนนี้กี่โมงแล้วนะเอ๊ะ เอ๊ะพรุ่งนี้วันหยุดเหรอบางครั้งปอนยังเปิดคอมมาทำงานอยู่เลยอะคือลืม รักงาน งานที่เรารัก happy กับแมวมากๆเลยหมดแล้วเหรอ
เปไม่มีอะไรถามหมอถามแทรกอะ
เออคำถามแบบ special เขามีเมนล่าสุดที่เท่าไหร่
ขอตอบตามจริงเลยนะคะว่าเรื่องนี้ ปอนไม่รู้อ่ะตอนเปมันมาแต่ว่าพอเปมันหมดทีไรเขาไม่
ฉันชอบแบบนี้
ไม่ถามแล้วหมดแล้วค่ะหมดแล้ว
เมื่อกี้ใครกระโดดข้ามไปคะ ใครกระโดดทับตัวไปคะเมื่อกี้
หัวฟูหมดเลย
ชุดนอนลายๆหน่อยอะค่ะ
ใช่เลยอ่ะหน่อยอะไรอ่ะปอนก็ตอบตามจริงมันมาปอนไม่รู้แต่มันหมดเนี่ยจะรู้ใช่ไหมก็
ตอนมีเมนงอแงไหม
งอแงไหม
พี่ปอนชอบร้องไห้ตอนเมนมา
ทำไมอะน้อยใจเหรอ
อยู่ๆก็ sensitive น้ำตาไหล <laughs> มาร้องไห้
เออถามไปก็เข้าตัวอ่ะปอนโอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ถามสิ
พี่ปอนชอบทำงานบ้านอะไรที่สุด
กวาดห้องค่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ชอบกวาดห้อง
ทำไมอ่ะไม่
ล้างจานก็ไม่ล้าง
เปบอกว่าเปชอบล้างจานที่สุดฉะนั้นปอนจะเหลือ่จานให้เปล้างไง
ไม คำถามต่อไปคำถามต่อไป
เล่าถึงเรื่องการลงทุนของเป ยังไงคะ
ก็ไม่เคยขาดทุนนะคะได้แต่กำไร
จริงเหรอให้พูดใหม่
จริงๆก็คือภาพรวมก็คือได้กำไร
ภาพรวมก็คือได้กำไร คิดยังไงกับการสมรสเท่าเทียม
ทุกคนชายหญิงอะค่ะก็เป็นมนุษย์เหมือนกันอะควรจะมีสิทธิ์เท่าเทียมกันก็ถูกต้องแล้ว
ถ้า แต่งงานได้จะแต่งไหม
แต่งค่ะถ้ามีตังค์
จะพูดขอปอนว่าอะไร
ไม่ขอให้พี่ปอนขอไม่ขอก็ไม่ได้แต่ง
ตอบไม่ได้คำถาม
แต่งไม่แต่ง
ถ้าไม่ขอก็ไม่แต่ง
จะแต่งไหม
ก็ถ้าไม่ขอก็ไม่แต่ง
จะแต่งไหมล่ะ
โอ้
ทำไมตากุ้งยิงบ่อยจังดูหนังโป๊ปอรู้
ไม่คือรอบเนี้ยที่เป็นตากุ้งยิงอ่ะเป็นชอบแบบพักผ่อนน้อยมันถึงจะเป็นเพราะว่าตอนที่จะไปทะเลอะค่ะเหมือนขึ้นเวรมา3 วันแล้วลง night มาแล้ววันนั้นอะกลับมาลง night ไม่ได้นอนเพราะดูแต่กราฟแล้วพอวันที่จะไปทะเลอะนอนตีห้า นอนตีห้านัดกับไอ้ต้องไว้ตอน10 โมงมันโทรมาปลุก8 โมงครึ่ง <laughs> ยังไม่ได้นอน ก็ไปทะเลอีกคืนนึงก็ไม่ได้นอนค่ะกลับมาก็เวน
ต้องไปไหน
day ต่อเลยก็ปวดตาเลย
ฉีดวัคซีนหรือยังฉีดแล้วมีอาการยังไงบ้าง
ฉีดแล้วค่ะของเปฉีดเป็นซีโนแวคก็คือฉีดเป็นไข้ต่ำๆแค่วันแรกกินพาราก็คือหายเลยไม่เป็นอะไร
อะไรวะ โคตรแข็งแรงต่อต่อ
แต่ซีโนแวคกับแอสตรามันต่างกันนะคะพี่มอมฉีดอะไรอะคะ
ฉีดแอสตราเป็นไข้หลายวันเลยค่ะ
เขาบอกว่าฉีดแอสตราไข้จะสูงจะ peak กว่าซีโนแวค
อือหือแล้วถ้ากูโดนแอสตรา
แล้วก็จะเป็นหลายๆวัน
อาหารของคนป่วยที่โรงพยาบาลเมนูไหนอร่อยสุด
ไม่เคยกินนะ
เมนูไหนน่ากินสุดอะ
แต่ว่าส่วนมากคนไข้เวลาจะคิดไม่ออกอะค่ะมันจะมีเมนูประจำวันอยู่เขาก็จะสั่งตามเมนูประจำวันแต่ส่วนมากก็กินแบบข้าวต้มแล้วก็กลับอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเมนูไหนที่เราอยากกินเลยเหรอ
มันมีทุกเมนูเลยพี่เอมอยากกินอะไรคือสั่งเลย
อ๋อแซลมอนนี่ก็มีใช่ไหม
มีค่ะ
แล้วไม่มีอันไหนที่แบบไปอยากกินเลยเหรอ
มันต้องแล้วแต่ด้วยว่าคนไข้สั่งอะไรแล้วเวลาเราเข้าไปแล้วเราเห็นว่าแบบ <laughs> ณตอนนั้นเราหิวหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนมากก็คือมีแต่คนซื้อข้าวมาให้อะไรเงี้ย
เออเป็นพยาบาลที่ดีเนาะไม่อยากกินของคนไข้
อยากบอกอะไรกับคนดูในเดือนพระ
ก็ บอกอะไรดีอะ
บอกอะไรนะ
อยากให้เป็นตัวของตัวเองก็คือไม่ต้องอายออกมาเปิดตัวแบบว่า hashtag price อะไร proud to be price อะไรแบบเนี้ย
ทำไมรายการติดต่อมาไม่ไป
ไม่ กลัวพ่อแม่รู้
อันนั้น mass ไปเนาะอันนั้น mass ไป
ใช่มันแมสไป พ่อแม่รู้จากคนอื่นในจุดที่เราเป็นอยู่ตอนเนี้ยก็คือโอเคแต่ว่าถ้าไปรู้แบบในรายการแบบปั้งเดียวอย่างเงี้ยคือแบบมันเร็วไป
รุนแรงรุนแรงอ่า
มันแรงไปใช่
เล่าเรื่องตอนใช้บริการรถไปส่งที่ร้านแล้วโดนจีบโดนขอเบอร์รู้สึกยังไง
ถ้าเราอยู่ในรถอะ เราก็เหมือนคุยไปตามน้ำเขาแต่ว่าไม่ได้ไปแบบ ไปให้ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนคุยไปก่อนเพราะว่ายังไงอะเราก็นั่งบนรถเขาอะเขามีสิทธิ์ที่จะทำอะไรเราก็ได้อะแบบเอ้ยถ้ามึงพูดไม่ดีนะพาเลี้ยวเข้าซอยอะไรแบบเนี้ยก็แบบพูดให้ดีพูดให้ดีจนถึงจุดหมายก่อน
เล่าก่อน เขา เขาจีบเรายังไงเล่าเหตุการณ์ก่อนนั่งจากไหนไปไหน
นั่งจากคอนโดไป The Kloset ตั้งแต่ออกจากคอนโดเขาก็ถามว่าแบบเฮ้ยคอนโดอยู่ตรงนี้เท่าไหร่อะไรแบบนี้อยู่กับใครแล้วแบบทำงานอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ตอบต่อไปแล้วพอแบบเหมือนเขาก็ถามซอกแซกอะค่ะเหมือนแบบเอ้ยพี่มาทำแบบอยู่กรุงเทพหลายปีแล้วอยู่คนเดียวอะไรแบบเนี้ย ก็เหมือนพูดเหมือนโปรโมตตัวเองแล้วพอใกล้จะถึงที่จุดหมายปลายทางอะค่ะเขาก็แบบว่าพี่ขอไลน์ได้ไหมพี่ชอบน้องมากเลยอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรจะได้คุยกันในไลน์เลยอะหนูก็เลยบอกว่า
ว้าย โอ้
โอ๊ยไม่ดีมั้งคะแล้วก็รีบลงรถเลยเพราะว่าหนูจ่ายเป็น Grab Pay อะค่ะก็เลยไม่ต้องแบบว่าต้องรอเงินทอนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็โชคดีไป
พี่เอ็มจะตอบว่าอะไรคะ เนี่ยไม่คุยด้วย
แต่ก็ส่วนมากหนูก็ไม่ค่อยคุยอะค่ะ
ไม่เปโดนหลายครั้งนี่ที่เล่าให้ฟังอะ
ใช่
ครั้งอื่นเป็น
แท็กซี่ก็โดนแท็กซี่ก็แบบเป็นลุงอะไรอย่างเงี้ยชอบถามซอกถามแซก
แล้วที่วันนี้น้องเดินโดนแซวตอนที่เดินกลับบ้านน้องตอบเขาว่าอะไร มีผัวแล้วค่ะ
เออเปควรจะตอบอย่างนี้มีผัวแล้วค่ะจบปิ้ง ทุกอย่าง
ที่โรงพยาบาลน้องก็โดนแบบว่าโอ้ยจนพี่เขาบอกว่าแบบบอกไปเลยหนูมีผัวแล้วค่ะ <laughs> แต่มันพูดแบบนั้นไม่ได้ไงพี่เอมแต่บางทีเราไปให้น้ำเกลืออย่างเงี้ยเขาก็มาแตะมือว่าแบบอุ้ยมือเป็นรอยอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราบอกว่าแมวแมวโดนแมวค่ะเขาจะบอกว่าอุ้ยบ้านพี่ก็มีแมวนะนั่นนู่นนี่ถามพันธุ์อะไรแบบนี้ก็แบบเออ
อืม สามีทำฟาร์มค่ะต่อไป ไม่ใช่ฟาร์มแมวนะฟาร์มเงิน
ดูท่าพี่ปอน
ความรักเป็นยังไงบ้างคะ
Happy ดีค่ะ
สำหรับเดือน Pride Month เดือนนี้คิดว่าควรมีแคมเปญอะไรให้แฟนบ้างคะ
ก็ซื้อบ้านให้แฟนมาอยู่ด้วย
โอ้โห อันนี้คือเรือนหอใช่ไหม
เรือนหอเรือนหอ
ยิ่งใหญ่มาก
เป็นการสู่ขอที่แบบอลังการมาก
จบเลยไหมปิดเลยไหม
อยากได้อะไรจากกฎหมายพรบคู่ชีวิตหรือ1448หรือว่าพรบคู่สมรสใดๆก็ตาม
ก็ เหมือนอย่างที่ทุกคนต้องการแหละอยากให้แบบว่าเรามีสิทธิ์ในการ
เท่าเทียม
เลือก
เลือก เหมือนกับคู่แต่งงานทั่วๆไป
ถ้าสมมติแต่งได้แต่งปะ
แต่ง
จดทะเบียน แต่งที่หมายถึงจดทะเบียน
จด จด
ใส่ชุดอะไรกันนะงานแต่งอะ
เสื้อชุดสูท
สุดๆเท่
ทั้งคู่เลย
หล่อทั้งคู่
ใช่
ก็คือคิดไว้หมดแล้วแหละ
คิดว่า ในบ้านนอกจาก ปรางและมิวคิดว่าจะต้องมีอะไรบ้างคะ
หมา
มีหมา
<laughs> เป็นลูก
ๆถามเขาดีกว่าว่าแบบเขาขึ้นบ้านใหม่เขาชวนพวกเราไหม
ต้องชวนนะ
วันนี้ ชวน
ในบ้านคุณทำที่กินหมูกระทะหรือยังคะ
ก็แผนว่าจะทำ ไว้กลางโต๊ะ
ตรงไหนอะ อ๋อ โต๊ะใช้ทำอะไรได้อีกคะ
ก็ทุกกิจกรรมที่จะรับน้ำหนักได้
อ่า อ่ะสุดท้ายนี้พูดอะไรไพมัน
ใช่ค่ะพูดถึง Pride Month สักนิดหนึ่ง
อืม ยากเลยนึกไม่ออก
<laughs> พอ
มาพร้อมแล้วนะเดี๋ยวพี่จะเริ่มถามแล้วนะไม่ต้องตื่นเต้นนะไม่เครียดนะเอาแบบ
โอเค
ไม่ยิ้มฝืน ไม่ยิ้มฝืนเหมือนเปทำเปชอบยิ้มฝืน
ไม่ จริงเหรอ <chuckles> ยิ้มฝืน
ใช่เปเป็นคนยิ้มเจือนนะ
นี่ก็ยิ้มเจื่อนเหมือนกัน
เปชอบยิ้มเจือนแล้ว
ยิ้มเจือน <chuckles> ยิ้มเกรง
ยิ้มเจือน แฟนตื่นสายสุดกี่โมง
แฟนตื่นสายสุดกี่โมง ถ้าตื่นสายอ่ะก็คือไม่เป็นเวลาเลยพี่แบบแต่พี่มิ้วอ่ะนอนไม่ได้ดึกมาก สมมุติพี่มิ้วนอนตี 4พี่มิ้วก็จะตื่นแบบบ่ายสามบ่ายสี่สายสุดแบบ วันธรรมดาหรือว่าวันธรรมดาทั่วๆไปหรือว่าสายสุดแบบวันไม่ปกติ
สายสุดเท่าที่เราเจอมาไม่ว่าวันไหนก็ตามเอาแบบสุดๆแล้วอะมิวแล้วในวันนั้น
สุดๆแล้ว บ่ายสี่คือตื่นแล้วแต่ว่าแบบกลิ้งจนถึงบ่ายสี่
อืมเท่านั้นเองสู้เปไม่ได้หรอก
ใช่ จริงเหรอ
2 ทุ่ม
<chuckles> เฮ้ยอันนั้นดึกจริงดึกมากคือพี่มิวอ่ะนานกว่านี้ไม่ได้หรอกนางจะหิวข้าว
ดีจังอะเปแบบว่าเป็นคนอิ่มทิพย์ไม่กินอะไรเลย
หรอจริงเหรอ <chuckles> ไม่น่าผอมมาก
จริง ข้อสอง สายการบินที่พามิวไปเชียงใหม่อะสายการบินอะไร
สายการบินเวียดเจ็ต ฮัลโหล <chuckles>
จริงเหรอ
เออปางยังจำได้เลยใช่ก็ปางเป็นคนจองอ่ะ
มั่นใจเหรอ โอ้
เอ้า ยากตรงไหนวะ
เฮ้ยมันง่ายไปไม่เป็นคำถามเนี่ยไม่ได้แล้ว
<laughs> ตอบได้หมดเลย <chuckles> ภูมิใจ
งั้นร้องเพลงที่แต่งเองหนึ่งท่อนฮุก
ตอนมันมีหลายเพลงอะเอาเพลงไหนอะเพลงที่ชอบที่สุด
เพลงที่อยากให้มิวฟังก็ได้อะ
อ๋อ เพลงชื่อว่าคุณความรัก โอ้ความรักรักช่างอ่อนหวาน อ่อนละมุนนุ่มนิ่มอุ่นหัวใจ หากว่าในวันหนึ่งเธออ่อนล้าในหัวใจ ให้รู้เอาไว้ว่ายังมีฉัน คุณความรักเนี่ย <chuckles> หนึ่งท่อน
โอ้โห
ทำไมหวานไหมเพลงเนี้ยหวานปะหวานปะ
แล้วเคยร้องให้มิวฟังปะแล้วเคยร้องให้มิวฟังไหมเนี่ย
เคย เคยพี่มิวชอบพี่มิวบอกว่าแบบเอ้ยเป็นเพลงที่แบบ ความหมายมันหวานมากเลยอะไรเงี้ยอืม
สุดยอดเลยค่ะ
<chuckles>
ของดีของโปแลนด์คืออะไร
โอ้วอดก้าโคตรดัง บอกเลยว่าแบบติดอันดับโลกแล้วก็ มหาวิทยาลัย เกี่ยวกับทางด้านดนตรีคลาสสิก รู้จัก โชแปงมะ
ไม่รู้จัก
เป็นคนโปแลนด์เกิดที่โปแลนด์เออเป็นเขาเป็นนักดนตรีคลาสสิกอะที่แบบดังมากพี่รู้จักอารมณ์ประมาณโมซาร์ทอะไรอย่างงี้ปะ
รู้รู้รู้อันนี้รู้
เออ ที่ออสเตรียแต่ของโปแลนด์ก็คือโชแปง
อืมของดีคือวอดก้าแต่ปางไม่กินเนี่ยนะ
อืม วอดก้าปังปังกินได้นะผสมกับน้ำส้มน้ำผลไม้คือปางอ่ะแพ้แอลกอฮอล์ก็จริง แต่ว่าก็จะมีแอลกอฮอล์ที่กินได้ถ้าสมมติว่าเป็นเบียร์หรือว่าเป็น เหล้าอย่างอื่นมันจะมีกลิ่นแบบกลิ่นแอลกอฮอล์แรงๆอะแต่คือวอดก้าพอมันไปผสมกับอย่างอื่นอะมันไม่เหม็นคือปังก็เลยกินได้
นี้นี่เอง
แต่กินเยอะๆก็แพ้ ใช่หน้าจะแดงคันมือ ครับ
คำพูดติดปากของเราอ่ะที่พูดแล้วแฟนติดไปอีกทีนึงอ่ะเป็นคำไหน
<laughs> ติดคำไหนเหรอเยอะมาก <laughs> อย่างเช่นคำว่าแบบคำว่าเหรอคำว่าเหรอของเราอะเหรอแบบกวนตีนกวนตีนอะพี่แบบอืมมันเป็นอย่างนั้นเหรออย่างเงี้ย <laughs> พี่มิวแม่งติดไปเยอะมากส่วนใหญ่พี่มิวจะติดคำกวนตีนกวนตีนปังไป
มิวไม่น่าพูดคำนี้เลยอ่ะมันเกินตีนเกินไปอ่ะ
ใช่ไหมเออมันไม่ดูไม่เป็นพี่มิวอะแต่นางก็ติดไป
ปางคิดยังไงกับสมรสเท่าเทียม
ทุกประเทศควรมีไม่ใช่แค่ ประเทศไทยต่างประเทศก็ควรมีอย่างเช่นโปแลนด์เนี่ยก็ยังไม่มีเพราะว่ามันติดในเรื่องของศาสนาถ้าเป็นแบบคริสต์นิกายที่เขาเคร่งมากๆอ่ะการที่เป็นเพศอื่นนอกจากหญิงกับชาย มันก็จะถือว่าบาปมันเป็นเรื่องของสิทธิ มนุษยชน ที่แบบทั่วๆไปเลยอะทุกคนควรจะแบบได้รับสิทธิ์ที่เท่าเทียมกันหมดคุณเกิดมาในเพศสภาพใดก็ควรจะเท่าเทียม
กลับมาใกล้ตัวเราดีกว่า บ้านที่ซื้ออยู่ใกล้ห้างอะไร
โอเค ห้างเมกะบางนา ถ้างั้น
อาหารที่กินไม่เคยเบื่อคืออะไรสำหรับปางอะอาหารที่กินไม่เคยเบื่อคืออะไร
โอ้ย แซลมอนปังชอบกินแซลมอนมากพี่ไม่ว่าจะเป็นแบบ ต้มผัดแกงทอดกินสดอะไรอย่างเงี้ยชอบมากเมื่อวานก็เพิ่งกินไปเดี๋ยววันนี้จะกินอีก เออคือกินได้ทุกวันน่ะ
อืม
เออชอบกินแซลมอนมากคือเมนูที่ชอบที่สุดอะ ตั้งแต่เด็กๆแล้วจะชอบกินปลา แบบอย่างเช่นแบบปลาเผาอะไรเงี้ยแต่พอโตขึ้นมาแบบแซลมอนมันก็เริ่มเป็นที่นิยมไงกับแซลมอนดิบอะไรเงี้ยแล้วก็ กินแซลมอน
ถ้าระหว่างแซลมอนกับโอโทโร่อะบอกความแตกต่างของมันหน่อยดิ
โอ้ยกลิ่นมันคนละแบบเลยอะแซลมอนมัน
เออ น่าเขาเรียกว่าอะไรวะ ทูน่าสิทูน่าเนื้อแดงใช่ใช่
ทูน่า อ๋อพี่จะเอาแซลมอนส่วนธรรมดา กับทูน่าส่วนไหนอ่ะมันมีหลายส่วนอ่ะแบบมันอากามิชูโทโร่โอโทโร่ เอาเลือกระดับ
อากามิค่ะ
อากามิเลยเหรอ
เอาเลือกส่วนอากามิใช่
อากามิ ก็ เป็นแบบเนื้อแดงของธรรมดาแบบไขมันต่ำๆของมันเลยใช่ไหม พูดแล้วหิวเลยเด้
อืม
<laughs> หิวหิวข้าวแซลมอนน่ะจุยซี่กว่าอยู่แล้วเพราะว่าไขมันมันแทรกอยู่แต่ว่าอากามิอ่ะมันมีความแบบแน่นกว่าความเปรี้ยวนิดนึงอ่ะ พี่นึกออกไหมเหมือนเวลาเรากินปลาทูอ่ะแล้วมันจะมีแบบเหมือนเปรี้ยวๆปลายลิ้นอ่ะบอกไม่ถูกเหมือนกันอ่ะคือทูน่าถ้าทำให้สุกอ่ะ เนื้อมันจะคล้ายปลาทูมันจะแน่นเนื้อจะค่อนข้างแน่นแต่แซลมอนอะเนื้อมันจะ ทำให้สุกแล้วแบบลอกเป็นแผ่นๆเป็นชิ้นๆได้เพราะว่ามันมีไขมันแทรกอยู่ระหว่างเนื้อมันอะ
เยี่ยมครับอาหารจบไปพี่คิดว่าพี่หิวแล้ว
ใช่หิว หิวเหมือนกัน
คำถามสุดท้ายเลยคำถามเด็ดคำถามดีคำถามเดิม
ได้
อยากบอกอะไรคนดูสำหรับเดือนไพรจ๊ะ
บอกอีกแล้วบอกว่า <laughs> เนี่ยก็ อยากให้ทุกคนน่ะภูมิใจกับการที่เราได้เป็นตัวเอง กล้าที่จะ เรียกร้องสิทธิ ไม่ต้องรู้สึกว่า น่าอายแตกแปลกแยกนี่ฉันเป็นแบบ มีสิทธิ์ไหมที่จะทำอะไรเงี้ย แล้วทุกคนควรจะได้รับความเท่าเทียม
โอ้โหตอบดีครับตบมือ
ตบมือเขินเขิน โอเคขอบคุณพี่ปอนมาก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมค่ะ
Pride Month คิดว่าอยากบอกอะไรแฟนคะ
เป็นเดือนเกิดเขาค่ะ Happy Birthday ค่ะ
ของเล่นชิ้นล่าสุดที่ใช้คืออะไรคะ
อ๋อนี่ไงคะเป็นน้ำเต้าหลวงปู่โต๊ะ คือเป็นอันเล็กๆเวลาเรามองเข้าไปเนี่ยผู้หญิงเล่นพระไงเวลาเรามองเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นภาพหลวงปู่โต๊ะอยู่ข้างใน
หลวงพ่อสุด
อ๋อหลวงพ่อสุด ค่ะนั่นแหละค่ะ
คิดว่าถ้าแต่งงานได้จะแต่งไหมคะ
ถ้าเขาขอเราก็แต่งนะคะ
คิดจะขอบ้างไหมคะ
ถ้าเขาแต่งเราก็ต้องขอสิคะ
จบแล้วเหรอคะขอบคุณมากยังเหรอคะ
ยังค่ะแขนหักนี้มีกิจกรรมไหมคะ
หมายถึงกิจกรรมเข้าเฝือกถอดเฝือก
กิจกรรมเข้าจังหวะ
อ๋อ ก็ช่วงนี้
เป็นลีลา
ใช่แทงโก้ก็เป็น
ไม่
เป็นคลาสเรียนที่อาร์เจนตินาเนี่ยบรรจุไว้ใน
ไม่ใช่ มีกิจกรรม
ถามอะไรนะถามอะไรพูดให้รู้เรื่องก่อน
กูไง มีกิจกรรม
อะไรกับไฟมันเนี่ยกิจกรรมอะไร ก็ stay home ไงคะเพื่อโควิด
stay home
ฉันจะนอกเรื่องไปเรื่อยๆเลยนะ
มีทวิตเตอร์ที่แบบอยากแนะนำไหมคะสำหรับการซื้อการขาย
ไม่ค่อยเล่นทวิตเตอร์ค่ะช่วงนี้
อ๋อไม่ได้ค่อยเล่นทวิตเตอร์มีสินค้าแนะนำไหมคะ
สินค้าที่อยากแนะนำก็มีกระชับปองนะคะกระชับปองหยอดเหรียญแลกโทเค็นได้นะคะ
สินค้าที่แฟนอยากแนะนำคืออะไรคะ
ใช้อะไรไม่ได้เลยเนี่ยถ่ายมาเนี่ย
เสร็จยัง
24 องศาค่ะ
เดี๋ยวนะ <laughs> ไม่ต้องบอกว่าถูกเหรอพี่เอ็ม
ก็แล้วเปบอกเลยเปบอกเลยถูกผิดหรือยังไง
งั้นเอาใหม่ไหม
น่าโอเค
ไม่เป็นไรต่อเลยต่อเลยเดี๋ยวเขาไปตัดเป็นเบื้องหลังไม่เป็นไร
บ้านใครอ่ะ
หมายถึง
บ้านใครอ่ะ
บ้านพี่มิวเหรอที่พี่มิวจะซื้อใช่ไหม
อ่ะฮะ
ใช่ ยังไง
ใช่
ใช่
จริงเหรอ
จริง
โอเค
เธองง <chuckles> คำถามงงคำถาม
เมื่อก่อนพี่ชอบกินอากามิไงแล้วทีเนี้ยพี่ไปเจอร้านไหนร้านก็ไม่รู้อ่ะแล้วพอเขาเสิร์ฟอากามิมา
เหรอ
มันมีกลิ่นที่แบบคาวอ่ะจนกินไม่ได้ก็เลยแบบ
โหขนาดนั้นเลยเหรอ
เข็ดขยาด เออเข็ดขยาดกับร้านนั้นมากเลยแล้วก็แบบไม่อยากจะแตะอากามิอีกทั้งๆที่เมื่อก่อนเคยชอบชอบมาก
คือปางอ่ะก็ กินอากามิแต่ว่าไม่ได้ถูกใจเพราะว่าหลายๆร้านอ่ะเขาใช้ yellowfin ที่เป็นแบบ เกรดทั่วๆไปแล้วเรารู้สึกว่ากินแล้วมันติดเปรี้ยวอ่ะ อืมพอมันแบบติดเปรี้ยวมันก็แบบไม่ถูกปากแต่ไปลองร้านที่แบบเขาใช้เกรดดีๆอ่ะพี่ คือเนื้อมันก็แบบเฮ้ยไม่เปรี้ยวเลยแล้วมันก็แบบอร่อย อืมแต่ถามว่า อร่อยกว่าแซลมอนไหมบางว่าแซลมอนอร่อยกว่าถ้าเป็นอากามิกับแซลมอนนะ อืม
อื
ปางแบบฟินกับความหอมมันของแซลมอนมากกว่า
ม
เออ
ที่ปังอย่างสวยอะไรนะ
หึ
บางอย่างสวยบางอย่างตก ก็ตอนที่พี่กับเปถ่ายอ่ะก็คือไม่ได้อาบน้ำกันเลยพี่เอ็มวิดีโอคอลมาปุ๊บก็คือสภาพชุดนอนที่ยังไม่ได้อาบน้ำเลยเกือบ24 ชั่วโมง
น้อง อ่าน้องเปน้องเปมีคำถามอะไรปะแบบว่าอยากได้คำถามจากเปอะไรก็ได้
โอ๊
<chuckles>
ย
คิดมาหนึ่งอันเร็ว
อยากได้คำถามจากพี่รักหนึ่งคำถาม
ใช่
พี่ปางไม่อาบน้ำนานสุดกี่ชั่วโมง
กี่ชั่วโมงเหรอ เออ
กี่วัน
ประมาณ3 วัน จริง
อยู่ได้ไง
คืออยู่ที่เนี่ยแบบ
อยู่ได้ไง
เราไม่ออกไปไหนเลยใช่ปะแล้วมันก็เหมือนแบบอยู่ในห้องแอร์อยู่ตลอดเวลาเพราะอากาศมันหนาวออกมากสุดก็คือเดินไปห้องน้ำแล้วก็กลับเข้ามาใหม่ เงี้ย เออ <chuckles> ก็อยู่ในห้อง ก็เลยไม่ได้อาบน้ำ
เต้ไม่อาบน้ำนานที่สุดกี่วัน
ใช่เป็นแบบ
ไม่ถึง 24 ชั่วโมงอ่ะ
อืมทำไมอะแบบร้อนปะ
ใช่เป็นคนที่ร้อนไม่ชอบแบบว่าทำให้ตัวเหนอะอะไรแบบนี้
อ๋อ เออแต่คือพี่อะรู้สึกว่าไม่สกปรกไง <laughs> ก็แต่จริงๆมันก็มีแบคทีเรียแหละแต่แค่แบบ ไม่รู้สึกไม่ได้เปื้อนอะไรที่ไหนอะยกเว้น normal flora ของเราเข้าใจป่ะ <laughs> แล้วก็เลยแบบเฮ้ยมันไม่จำเป็นต้องอาบน้ำก็ได้มันก็ normal flora เรานะอะไรอย่างเงี้ย